สวัสดีค่ะ แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยโสมเกาหลีตังกุยจักวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรกันนะคะ สมุนไพรนอกจากโสมเกาหลีตังกุยจักตราแปรงสีฟันฟูแล้วนะคะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งรายการนะคะ ที่นะคะอยากให้หลาย ๆ ท่านทำความรู้จักก็คือพาริน่าเคดีนะคะว่าพาริน่าพาริน่าเคดีทานแล้วดียังไงนะคะมาทำความรู้จักกับท่านที่จะให้ข้อมูลนะคะ ท่านได้ลองทานประสบการณ์จริงมาแล้ว แล้วก็ท่านก็นะคะก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พาริน่าเคดีได้นะคะ สวัสดีค่ะท่านคีรีการมณีธรัตนะค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะท่านจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พาริน่าเคดีฮอร์โบนะคะ
ค่ะได้ค่ะนะคะก็ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการมีเองค่ะก่อนหน้านี้ที่จะก่อนหน้าที่จะได้ทานสมุนไพรของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะคะก็เคยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมาก่อน เอ่อเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเป็นโรคกระเพาะอาหารด้วยนะคะเมื่อได้มารับประทานผลิตภัณฑ์ พอลิน่าเคดีนะคะปัญหาก็หมดลงนะคะอาการภูมิแพ้ที่เวลาอากาศเย็นเวลาอยู่ในห้องแอร์เนี่ยก็จะหายใจไม่สะดวกหายใจติดขัดเนี่ยนะคะแล้วก็จามบ่อยๆนะคะแน่นจมูกเนี่ยก็ ค่อยๆหมดไปนะคะอาการ เกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารก็ หมดไปโดยไม่รู้ตัวไม่ทราบว่าตอนไหนนะคะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อได้มาศึกษานะคะในเรื่อง ตัวสมุนไพรนะคะก็ได้พบว่าสมุนไพรของ พอลิน่าเคดีนะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรทั้งหมด สิบห้า ชนิดโดยที่สมุนไพรตัวหลักเลยก็คือเจียวกู้หลานหรือปัญจขันธ์นะคะซึ่งช่วยในเรื่องของการปรับ สมดุลร่างกายในเรื่องของการควบคุมระดับความดันโลหิตได้ดีมากนะคะแล้วก็ยังมีสมุนไพรอื่นๆนะคะมีส่วนผสมของโสมค่ะซึ่งเราถือว่าเป็นราชันแห่งสมุนไพรนะคะช่วยสร้างภูมิต้านทานช่วยขับสารพิษได้ดีมากแล้วก็ยังมี เห็ดหลินจือที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งสมุนไพรนะคะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของการต่อต้าน เซลล์เนื้องอกแล้วก็เซลล์มะเร็งนะคะช่วยยับยั้งด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีทั้งเสกตีที่ช่วยบำรุงไตมีเมล็ดลูกซัดที่ช่วยในเรื่องของการ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและสมุนไพรอื่นๆอีกรวมแล้วถึงสิบห้าชนิดซึ่งสามารถดูแลร่างกายเราได้โดยรวมเลยนะคะแล้วก็ หลายๆท่านนะคะได้ได้พบว่ามี หลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในเรื่องของ ปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างแล้วก็ดีขึ้นได้ด้วยพอลิน่าเคดีเพราะว่า ตรงพอลิน่าเคดีนี้นะคะนอกจากที่จะช่วยดูแลร่างกายโดยรวมแล้วนะคะเขายังไปช่วยฟื้นฟูและบำบัด ระบบต่างๆของร่างกายที่มีปัญหานะคะให้ดีขึ้นแล้วก็ทำงานได้เป็นปกตินะคะตรงนี้ดีมากๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้ด้วยนะคะถ้าใครที่มีปัญหา มีโรคประจำตัวต้องทานยาแผนปัจจุบันทานยาโรงพยาบาลอยู่นะคะสามารถทานควบคู่กันได้เลยค่ะเพียงแต่ให้ห่างกันสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะก็วิธีรับประทานนะคะก็ให้เริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะสำหรับการเริ่มต้นรับประทานนะคะ สามวันแรกนะคะเริ่มแค่ครึ่งฝาก่อนนะคะ ครึ่งฝา ครึ่งฝาขวดนี้นะคะแล้วก็ พอวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเราก็เพิ่มเป็นหนึ่งฝาก่อนนอนครั้งเดียวนะคะสามวันแรกทานครึ่งฝาก่อนนอนวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดทานหนึ่งฝาก่อนนอนแล้วตั้งแต่วันที่แปดขึ้นไปนะคะก็เพิ่มเป็นหนึ่งฝาหนึ่งถึงสองฝาสองเวลาเช้าตื่นนอนแล้วก็ ก่อนนอนนะคะ วิธีรับประทานนะคะเราสามารถที่จะ ทานแบบนี้นะคะดื่มได้เลยแล้วตามด้วยน้ำอุ่นก็ได้นะคะหรือจะ เทผสมในน้ำอุ่นแนะนำให้เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดานะคะไม่แนะนำให้ทานร่วมกับน้ำเย็นนะคะสมุนไพรทุกชนิดนะคะเอ่อไม่ไม่เหมาะกับการทานด้วยน้ำเย็นนะคะเนี่ยค่ะ เทผสมแบบนี้แล้วดื่มเป็นชาก็ได้นะคะ ทานได้เลยสำหรับที่บ้านดิฉันก็จะทานแบบนี้ค่ะนะคะเช้าเย็นค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็คือท่านที่ประทับใจในสินค้านะคะอ่า เกี่ยวกับพอลิน่าเคดีทานแล้วสุขภาพของท่านดีขึ้นนะคะแล้วก็แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยต้นตำรับราชันแห่งสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับดูแลหลายๆท่านที่มีปัญหาให้สุขภาพดีขึ้นได้เหมือนท่านคีรีการมณีธารัตนะสวัสดีค่ะ